จุดพักฐานเนี่ยผมมองไว้บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ นะครับถึง หนึ่งพันแปดร้อยสิบ นะครับอันนี้คือกรณีถ้าราคาสมมติจะขึ้นจริงๆนะครับผมมองว่าอย่างน้อยก็ต้องมีการพักฐานก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดขึ้นไปเลยตกรถก็ช่างมันครับเพราะว่าณตอนนี้เองชั่วโมงนี้เองเนี่ยถ้าเกิดเข้าตรงนี้คำถามคือจุดตัดขาดทุนอยู่ไหน ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเราก็กลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ราคาทองคำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ต้องขออภัยด้วยวันนี้มาค่ำกันสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าราคาเปลี่ยนแนวโน้มก็ปรับอัปเดตกราฟราคากันทำการบ้านกันสักหน่อยหนึ่งนะครับก็เลยอาจจะมาช้ากันนิดนึงต้องขออภัยนะครับแต่ว่าก็ถ้าใครอยู่ในกลุ่มนะครับก็อย่างที่ทราบกันครับยังไม่มีสัญญาณใดๆนะครับก็อาจจะรอนะครับรอกันก่อนช่วงนี้รอราคาตั้งฐานก่อนครับสำหรับขาขึ้นนะสำหรับขาลงเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าจะปรับแผนปรับกลยุทธ์ยังไงนะครับนะก็ใครที่รับชมกันอยู่ครับก็อย่าลืมครับกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ว่ามีคลิปใหม่บทวิเคราะห์ใหม่จะได้ติดตามกันได้ทันนะครับแล้วก็ใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเรานะครับก็สามารถแอดไลน์แอดที่อยู่ด้านล่างหน้าจอกันเข้ามาได้นะครับ บนหน้าเมนูไลน์จะมีหัวข้อสมัครเปิดบัญชีครับก็สามารถกดสมัครเปิดบัญชีกันได้ทันทีนะครับนะก็สำหรับทองคำของเราเป็น gold future นะครับก็สามารถเทรดได้ตั้งแต่ วันจันทร์ถึงศุกร์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับยิ่งถ้าเกิดใครเทรดทองไทยอยู่น่าจะพอทราบกันดีว่าช่วงเวลาสัก สี่โมง ห้าโมงเนี่ยตลาดก็ปิดกันละนะครับก็ไม่สามารถปรับพอร์ตปรับกลยุทธ์กันได้นะครับว่าอย่างที่เห็นว่าเมื่อคืนก็มีข่าวนะครับมีประกาศเรื่องของดอกเบี้ยก็ปรับตัวกันแรงพอสมควรนะครับก็ใช้ gold spot เนี่ยครับเป็นตัวที่ใช้ปรับกลยุทธ์การเทรดกันได้นะครับ ใครที่รับชม วิเคราะห์กันแล้วนะครับมีคำถามมีข้อสงสัยหรือสนใจพูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมองบทวิเคราะห์ต่างๆก็สามารถเข้ากลุ่ม กับเรากันได้นะครับก็ไม่มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆนะครับแล้วก็ลิงก์สำหรับการเข้ากลุ่มก็จะอยู่ด้านล่างวิดีโอนะครับนะก็มาเข้าสู่เนื้อหาบทวิเคราะห์ของเรากันดีกว่าครับนะก็อย่างที่บอกครับต้องขออภัยวันนี้มาสายกันสักนิดนึงนะครับก็เตรียมตลาดช่วงหัวค่ำกันไว้ ด้วยนะครับแล้วก็ปรับแผนปรับกลยุทธ์กันสักหน่อยหนึ่งนะครับนะก็จริงๆก็ได้มีอัปเดตเข้าไปในห้องแล้วแหละสำหรับ แนวต้านบริเวณ หนึ่งพันสอง อ่า หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า จริงๆตัวนี้เป็นต้านระดับวีคนะครับซึ่งจะมีนัยยะมีผลมีปัจจัยอะไรยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ต้องมองย้อนมาก่อนว่าจริงๆพรุ่งนี้จะเหลือเวลาอีกหนึ่งวันนะครับที่จะทำให้แท่งเทียนปิด ก็คือแท่งเทียนของ ตัวเดือนปิดนะครับเพราะนั้นจะเหลือเวลาอีกหนึ่งวันนะครับซึ่งถามว่าถ้าปิดในลักษณะนี้เองนะครับสมมุติปิดในลักษณะนี้เองผมก็มองว่ายังไม่มีแรงมากพอนะครับที่จะบอกว่าเอ้ยเดือนหน้ามีโอกาสเป็นบวกมากกว่านะครับอาจจะเป็นโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ ซึ่งก็อาจจะต้องใช้ในส่วนของ แนวรับแนวต้านเข้ามาประกอบเข้ามาหาจังหวะกันละเพราะนั้นน้ำหนักของแท่งเทียนอาจจะลดน้ำหนักลงไปทีนี้ถ้ามันไม่เบรกไม่ไม่วิ่งขึ้นมาแรงๆเพื่ออย่างน้อยเนี่ยขึ้นมาสักครึ่งหนึ่งหรือเกินครึ่งหนึ่งนะครับของแท่งเทียนเดือนที่แล้วเนี่ยเพื่อส่งเป็นสัญญาณกลับตัวเนี่ย ขึ้นมาไม่ได้ก็ อาจจะต้องไปมองในส่วนของแนวต้านประกอบละครับนะซึ่งทีนี้แนวต้านประกอบเนี่ยก็ตอนนี้แนวต้านสำคัญนะครับแนวต้านสำคัญของเราเนี่ยอยู่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า ครับ นะซึ่งเป็นแนวต้านระดับวีคด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้คืนวันนี้คืนวันพรุ่งนี้เนี่ยจะมีปัจจัยสำคัญจากตัวนี้ครับ นะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าวันนี้เจอการทดสอบแล้วไม่ผ่านครับ มีโอกาสนะครับที่ราคาจะทุบกลับลงมาได้ เพราะฉะนั้นอย่าลืมว่าคือเวลาวิเคราะห์แท่งเทียนอย่าลืมครับว่าแท่งปัจจุบันเราไม่นับนะ ต้องนับแท่งแท่งที่แล้วนะครับเพราะนั้นแท่งที่แล้วยังเป็นสัญญาณลบอยู่ แล้วมันก็ไม่ได้วิ่งขนาดขึ้นมาเปลี่ยน หรือ break high เลยนะครับก็เป็นเพียงก็ยังวิ่งอยู่ในเป็น in bar เท่านั้นเองเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบของ week สัปดาห์ที่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นยังมองว่ายังไม่ใช่เป็นสัญญาณที่แบบขึ้นแบบแข็งแรงนะครับแม้ว่าเทรนด์ สี่ เอช ที่เราเล่นกันนะครับในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยเทรนด์ของ สี่ ชั่วโมงเนี่ย จะถูกทำลายลงไปนะครับจากราคาที่กลับวิ่งกลับขึ้นมาแน่นอนครับเทรนด์มันเป็นเรื่องของแนวโน้มถูกไหมเพราะนั้นถ้าเกิดเป็นการ sideway เป็นเรื่องปกติครับที่ราคาจะ break trend ออกมาแต่ทีนี้การ break trend ออกมาสิ่งที่กำลังติดตามอยู่ครับคือ กรอบตัวนี้ครับว่าจะทำสามเหลี่ยมหรือไม่ นะครับ เพราะฉะนั้นผมถึง บอกว่าอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับอย่าเพิ่งใจร้อนรีบทำอะไรนะตอนนี้นะครับเพราะอาจจะเป็น คืออย่างน้อยอะครับถ้าราคาจะกลับมาขึ้น อาจจะต้องตั้งฐานก่อนแล้วเราค่อยหาจังหวะเล่นกัน นะครับ ตั้งฐานแล้วดูว่ากลับมา ยืนในฐานได้ไหมยืนในฐานได้ไปได้หรือเปล่านะครับซึ่งจุดส่วนประกอบสำคัญคือหนึ่งแปดสองห้าคือเส้นตัวนี้ครับ แน่นอนพอเป็นพรุ่งนี้พอเป็นมะรืนราคาหนึ่งแปดสองห้าก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับตามแนวโน้มนะเพราะนั้น ถ้ายังไม่หลุด แนวเส้นตัวนี้นะครับ อย่าเพิ่งรีบใจร้อนกระโดดเข้ามา buy แบบหนักนะครับอาจจะแบบเออเก็บในกรอบเล่นในกรอบอันนี้แล้วแต่ประสบการณ์แล้วแต่กลยุทธ์ของแต่ละคนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าในช่วงนี้ยิ่งในช่วงราคาที่เพิ่งเบรกขึ้นมาแล้วขึ้นมาเนี่ยผมบอกว่ามันอยู่ในโซนที่เป็นกรอบใกล้ๆจะเป็นแนวต้านแล้ว ด้วยซ้ำนะครับเพราะนั้นถ้าเกิดใครมีออเดอร์ buy แถวนี้ระวังการพักฐานแม้สมมติระยะยาวจะกลับมายืนได้กลับมาเป็นขาขึ้นได้ก็ต้องคำนวณให้ดีครับว่ารับการพักฐานได้หรือเปล่านะครับซึ่งจุดพักฐานจุดพักตัวเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันครับ มาดูจุดพักฐานจุดพักตัวในกรอบราคากันบ้างนะครับ จุดพักฐานเนี่ยผมมองไว้บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ นะครับถึง หนึ่งพันแปดร้อยสิบ นะครับอันนี้คือกรณีถ้าราคาสมมติจะขึ้นจริงๆนะครับผมมองว่าอย่างน้อยก็ต้องมีการพักฐานก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดขึ้นไปเลยตกรถก็ช่างมันครับเพราะว่าณตอนนี้เองชั่วโมงนี้เองเนี่ยถ้าเกิดเข้าตรงนี้คำถามคือจุดตัดขาดทุนอยู่ไหน นะครับตอนนี้สิ่งโลเดิมที่เห็นอย่างเดียวก็คือหนึ่งเจ็ดเก้าสี่ หนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดอ่ะหนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดตัวเลขเดิมที่เราคุยกัน ซึ่งไกลมาก นะครับซึ่งไกลมากมันอยู่ประมาณสักสามสิบเหรียญนั่นหมายความว่าจะขึ้นจากนี้อีกสามสิบเหรียญ กับ เอส แอล สามสิบเหรียญผมว่า มันห้าสิบ ห้าสิบอะครับ นะเพราะนั้นรอก่อนดีกว่ารอจังหวะที่เรา เอส แอล ต่ำๆ ที พี ไกลๆดีกว่านะครับเพราะนั้นในคนที่เล่นสี่ชั่วโมงเนี่ย อาจจะรอจังหวะสักหน่อยก่อนครับนะตั้งฐานให้เห็นยกตัวกลับขึ้นมานะครับเห็นฐานขึ้นมาเนี่ยแล้วเราค่อยมาไล่กันแบบนี้ดีกว่า นะครับซึ่ง จะหลุดหรือจะพักอันนี้มันก็ต้องรอดูกราฟด้วยถูกไหมครับแต่ว่าณตอนนี้เองจุดที่เรามองเนี่ย เรามองว่ามันยังไม่มีฐานยังมองไม่เห็นฐานเลยนะครับเลย ยังไม่แนะนำให้ทำอะไรใดๆนะครับสำหรับภาพที่ต่ำกว่าสี่ชั่วโมงผมจึงมองว่ายังไม่มีสัญญาณ จังหวะใดๆนะครับแต่ทีนี้สัญญาณจะเกิดขึ้นในส่วนของ Day ล่ะครับ นะจะเกิดขึ้นในส่วนของ Day ก็คือจังหวะที่เข้ามาทดสอบแนวต้านครับ แนวต้านตอนนี้ผมให้ไว้หนึ่งแปดสองศูนย์นะครับถึงหนึ่งแปดสองห้า จุดแถวนี้ผมยังมองว่ามีโอกาสที่ราคาจะพักฐานกลับลงมาในกรอบด้านล่าง นะครับ ถามว่า ให้สักกี่เปอร์เซ็นต์ผมให้สักห้าสิบห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะให้สักหกสิบเปอร์เซ็นต์ที่ราคายังมีโอกาสจะพักฐานกลับมาได้นะครับเพราะว่า ด้วยปัจจัยตอนนี้ก็คือเรื่องของแท่งเดือนยังไม่จบนะครับแท่งวีก็ยังไม่จบนะครับเพราะฉะนั้นยังเหลือเวลาอีกหนึ่งวัน นะครับยังเหลือเวลาอีกหนึ่งวันถ้าวันนี้นะครับวันนี้เอาแค่พันวันนี้พักตัวเนี่ยเอาสักพักตัวครึ่งหนึ่งพรุ่งนี้ลงอีกครึ่งหนึ่งนะครับสัญญาณวีคเปลี่ยนเลยนะครับ อ่ะดูสัญญาณวีคจะเปลี่ยนเลยนะตอนนี้อย่างที่ผมบอกว่าอย่าเพิ่งอ่านแท่งสุดท้ายนะครับตอนนี้สัญญาณแท่งสุดท้ายอย่าเพิ่งอ่านนะเพราะนั้น รอดูสัญญาณตัวนี้ครับ นะ จะ สามารถกดราคาหนึ่งแปดสองห้ากลับลงมาอย่างน้อยถ้าเกิดว่าลงมาปิดถึงแถวนี้นะครับหรือสักครึ่งหนึ่งจากที่ขึ้นไปเนี่ย สัญญาณก็ยังเป็นลงต่อนะครับแม้ว่าสัญญาณเดือนนะครับจะไม่ได้รับสัญญาณเดือนนี้นะครับแต่ มันก็ไม่ได้เป็นสัญญาณที่มีแรงมากพอที่จะส่งให้กราฟวิ่งนะครับนะผมจึงสรุปมองว่า หนึ่งแปดสองห้ายังมีนัยยะครับ ที่ยังเป็นจุดกลับตัว ได้ที่จะพักลงมานะครับเผลอๆถ้าเกิดมาได้อย่างที่ผมคิดก็คือภายในสองวันนี้นะครับ แล้วส่งภาพสัญญาณก็คือวันนี้คืนนี้ครับกับคืนพรุ่งนี้เนี่ย สองวันเนี่ย กดราคาลงมาได้ พลิกลงมานะครับ วีคจะเปลี่ยน เดือนจะกลับมารับสัญญาณลงเหมือนเดิมนะครับซึ่งมีโอกาสทะลุลงมา หนึ่งพัน เจ็ดร้อย อ่า หนึ่ง อ่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย กันได้นะครับเป้าเดิมที่เรามองกันเอาไว้นะครับ นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องมาอัปเดตติดตามกันครับว่าบริเวณนี้ราคาจะกลับตัวกันไหมนะครับซึ่งเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวอาจจะได้อัปเดตกันในกลุ่มกันอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งสัญญาณกลับตัวก็อาจจะต้องมามองในส่วนของสี่ชั่วโมงเพิ่มเติมนะครับว่าเกิดสัญญาณกลับตัวหรือเปล่ามีจังหวะน่าเล่นหรือเปล่านะครับก็แต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบ อ่ะเล่นกับแนวรับแนวต้านนะครับอย่างผมก็จะเล่นกับแนวรับแนวต้านเนี่ยเข้ามายิ่งใกล้แนวรับแนวต้านมากเท่าไหร่ถือว่าเป็นจุดที่ราคาที่ต้นทุนที่ถูกต้นทุนที่ต่ำนะครับสำหรับขาลงนะเพราะฉะนั้น อ่า เมื่อวานก็มีคำถามกันว่าเอ้ยทำไมราคาสูงถึงบอกว่าถูกนะครับอ่าหนึ่งแปดสองห้านะครับ เป้าหมายผม หนึ่งพันเจ็ดร้อย อย่างเงี้ยอ่ะ อันเนี้ยผมบอกว่าแพงไอเนี้ยผมบอกว่าถูกนะครับในสำหรับขาลงนะครับขาเซลล์เนี่ยเราทำกำไรกันในช่วงที่ราคามันกดต่ำลงมาถูกไหมครับเพราะฉะนั้นอ่าถ้าเกิดว่าด้านบนเนี่ยจุดตัดขาดทุนเราต่ำนะครับก็คือจุดตัดขาดทุนน้อยนะครับก็ผมก็จะนับว่าเป็นถูกนะครับแล้วก็ แพงของผมก็คือด้านล่างนะครับเพราะว่าเรากำไรในช่วงขาลงนะครับอันนี้ก็จะเป็น คำตอบสำหรับเพื่อนๆที่ถามกันมาว่าเอ้ยทำไมมัน มันฟังดูแปลกๆนะครับเพราะอย่าลืมว่าเราทำกำไรสองฝั่งเนาะเราเทรดทั้งสองฝั่งทั้งขาขึ้นขาลงนะครับนี่ก็จะเป็นมุมมองของเราครับก็เดี๋ยวรอดูครับติดตามตัวนี้นะครับใครที่เป็นขาบายนะครับขาบายเดี๋ยวรอสักนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวรอตั้งฐานแถวนี้ครับนะแล้วรอดูการวิ่งกลับมาทดสอบนะครับถ้ามันเป็นอย่างที่ผมคิดก็คือขึ้นมาตรงนี้ นะครับหนึ่งแปดสองห้าพักลงมาหนึ่งแปดหนึ่งสี่ถึงหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์นะครับแล้วกลับตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับทีนี้การกลับตัวขึ้นมาครั้งนี้แหละครับก็ต้องมาติดตามว่าหลุดหรือไม่หลุดถ้าไม่หลุดราคาจะมาตามภาพที่ผมคาดการณ์นะครับก็คือหนึ่งแแปดสองห้า เนี่ยแล้วก็จะกลับลงมาที่รับด้านล่างที่ หนึ่งเจ็ดเก้าสี่ แล้วก็ไป หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับซึ่งเดี๋ยวมันจะได้เทรนด์สี่ชั่วโมงเกิดขึ้นกดเล่นในฝั่งขาลงแบบนี้เหมือนที่เราเล่นกันมาก่อนหน้านี้นะครับแต่ถ้าเกิดราคาทะลุไปเลยนะครับก็คือจบครับฝั่ง sell ก็จะ เลิกเล่นกันแบบ น่าจะยาวๆเลยล่ะครับนะยาวๆเลยก็จะไปจับฝั่ง buy ซะมากกว่าลุ้นไปเล่นกันถึง สองพัน อะไรประมาณนั้นนะครับนี่ก็เป็นมุมมองสำหรับทองคำของเราในวันนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวไปติดตามกันในส่วนของค่าเงิน ยู เอส กันบ้างนะครับเมื่อวานมีข่าวนะครับเมื่อวานมีข่าวในเรื่องของการประกาศดอกเบี้ยจริงๆก็คงสภาวะดอกเบี้ยนะครับก็ ทุกคนคาดหวังว่าจะขึ้นดอกเบี้ยครับแต่จริงๆผมไม่ได้ตื่นเต้นอะไรกับข่าวอะไรเท่าไหร่นะครับเพราะว่าจริงๆข่าวเราฟังแบบนี้กันมาทุกเดือนครับเดือนที่แล้วก็ ศูนย์จุดสองห้า มันเหมือนเดิมครับมัน คือดอกเบี้ยก็ไม่ได้เปลี่ยนกันทุกเดือนเข้าใจไหมครับ แล้วเปลี่ยนเอาจริงๆปีนึงครั้งนึงมั้งใช่ไหมปีนึงครั้งนึง อ่าอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้เปลี่ยนกันบ่อยอะไรกันขนาดนั้นนะครับเพราะนั้นผมไม่ได้ตื่นเต้นอะไรกับข่าวพวกนี้เท่าไหร่แล้วก็บวกกับว่าผมเทรดในภาพใหญ่ด้วยเอาจริงๆว่าถ้าเกิดดูในส่วนของทองคำเนี่ยจริงๆอ่ะยัง sideway ในกรอบด้วยซ้ำนะครับต้านที่หนึ่งแปดสองห้าที่เราตามกันอยู่นะครับกับรับหนึ่งเจ็ด เก้าเจ็ดนะครับ ก็อยู่ราวๆสักสามสิบเหรียญผมว่าไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นเท่าไหร่นะครับนะราคาก็ยังเคลื่อนตัวในกรอบนะจริงไหม มันผมว่าไปเล่นกับข่าวบางทีคนที่จะตื่นเต้นจริงๆคือสิบห้านาที ใช่ไหม หนึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยอาจจะตื่นเต้นได้เห็นตื่นเต้นหน่อยแต่ว่าพอเรามองในกรอบจริงๆแล้วครับมันก็เคลื่อนตัวในกรอบนี้มันก็ไม่ได้ไปไหนก็ยัง sideway เหมือนเดิมครับถูกไหมนะเพราะนั้นผมก็เลยไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยราคาดอกเบี้ย ทุกคนคาดหวังว่าจะขึ้นเนี่ยทุกคนคาดหวังว่าจะขึ้นแล้วก็ มันก็คงคงที่แล้วก็มีการอัดฉีดมีแผนการอัดฉีดอะไรนู่นนี่นั่นต่างๆนานานะครับก็ส่งผลทำให้ ยู เอส ปรับตัวกลับมาอ่อนค่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ก็จะเป็นส่วนของ ยู เอส แต่ว่ายังไงซะอย่างที่บอกนะครับอย่าลืมภาพของ ตัวนี้ให้ดีนะครับภาพ week ที่ผมได้ได้ได้คุยกันเอาไว้นะครับ ระวังให้ดีนะครับทดสอบแล้วอาจจะ rebound กลับมาแรงๆก็ได้ ใครจะรู้ใช่ไหม นะครับเพราะว่ามัน break trend มาแล้วอะครับ เอาจริงๆว่ามัน break trend มาแล้วนะเพราะนั้นต้องระวังต้องติดตามกันสักนิดหนึ่งนะครับนะ เดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของทองคำแท่งกันบ้างครับทองคำแท่งปิดมาอยู่ที่ สองหมื่น แปดพันห้าร้อย นะครับก็อย่างที่คือด้วยเงินบาทปรับตัวมา คือจริงๆเงินบาทไม่ได้แข็งค่า เงินบาทไม่ได้แข็งค่าขึ้นนะครับแต่ว่าด้วยเงิน ยู เอส ที่อ่อนถูกไหมครับเมื่อคืน ยู เอส อ่อนเนี่ยทำให้ดูเหมือนเงินบาทจะ แข็งค่านะครับนะ แม้เมื่อคืนทองคำจะปรับตัวสูงขึ้น เล็กน้อยคือเล่นในกรอบนั่นแหละครับจริงๆมันอยู่ในกรอบแต่ว่ามันมีกรอบที่แบบโซนด้านล่างกับโซนด้านบนถูกไหมครับราคากลับขึ้นมาในโซนด้านบนครับแต่ว่าไม่ได้ส่งราคาในส่วนของทองคำเนี่ยขึ้นไปสักเท่าไหร่ นะครับเพราะว่าในส่วนของเงินบาทปรับตัวอ่อนค่าลงมานะครับจึงเป็นปัจจัยที่ไม่ได้ส่งให้ในส่วนของเงินบาทเนี่ยปรับตัวสูงอ่าไม่ได้ตัวของทองคำแท่งเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นนะครับแต่ว่าก็แลกกันไปแหละครับเพราะว่าในช่วงที่เขา sideway อยู่ในกรอบตัวนี้ครับ sideway อยู่ในกรอบตัวนี้เขาได้ดันราคาขึ้นมาแล้วช่วงหนึ่งถูกไหมเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกผมบอกหนึ่งกอดไว้หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ไม่หลุดให้กอดไว้ก่อนนะครับนั่นแหละครับเนี่ยมันก็ยัง sideway ในกรอบมาเพราะฉะนั้น ยังไม่ต้องตื่นตระหนกตกใจไปครับก็ยังยึดราคาหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ไว้ก่อนครับใครที่มีออเดอร์ buy นะครับออเดอร์ long สำหรับทองคำแท่งกอดไว้ก่อนครับเฉยๆไว้ก่อนนะไม่ต้องไปตื่นเต้นอะไรนะครับก็เดี๋ยวเรารอลุ้นกันแบบถ้าเกิดจะใส่ใส่สุดกันจริงๆนะครับแบบ ไล่ราคาหน่อยก็เดี๋ยวรอให้หลุดหนึ่งแปดสองห้านะครับราคาตั้งฐานชัดๆเห็นฐานชัดๆค่อยไปไล่กันตอนนั้นนะครับสำหรับทองคำแท่งนะ มาดูในส่วนของเงินบาทสักนิดนึงครับที่บอกว่าเอ้ยเมื่อวานมีการปรับตัว จริงๆมันจะเรียกว่า แข็งค่าก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดสังเกตดูในส่วนของเงิน เงิน ยู เอส เนี่ยปรับตัวลงมาค่อนข้างพอสมควรเลยนะครับพอได้เห็นพอสมควรแต่ว่าเงินบาทก็ไม่ได้ขยับเยอะเห็นไหม เพราะด้วยปัจจัยเงินบาทส่วนตัวของเงินบาทเองครับที่อ่อนมากๆทำให้ ยู เอส อ่อนค่าเงินบาทก็กดลงมาไม่ได้เยอะแต่โอเคแหละมันก็มีการอ่อนลงมาอยู่บ้างให้เห็นนะครับตามจังหวะตามระบบเศรษฐกิจกลไกของเขาก็เมื่อวานอ่อนลงมาอยู่ที่ สามสิบสอง จุดเจ็ด นะครับปรับตัวลงมาต่ำสุด ที่บริเวณนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ปรับตัวกลับขึ้นมาแล้วครับ สามสิบสองจุดแปด นะครับเพราะฉะนั้น อย่างที่บอกว่า โควิดยังเยอะขึ้นทุกวันนะครับแล้วก็ คิดว่าจะยังเยอะขึ้นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับทำให้เงินบาทอ่อนขึ้นไปนะครับเป้าหมายก็ยังมองอยู่คร่าวๆสัก สามสิบสามบาทห้าสิบ ตังค์เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าทองคำแค่ไซด์เวย์อยู่แบบนี้ครับ มีโอกาสที่ในส่วนของทองคำแท่งก็ปรับตัวขึ้นได้จากเงินบาทนะครับอาจจะได้เห็น สองหมื่นเก้าพัน สามหมื่น กันก็ได้นะครับปัจจัยโดยจากเงินบาทนะครับขอแค่ว่าทองคำแท่ง ตัว gold spot ไม่ร่วงไปกว่านี้ นะครับให้มัน sideway อยู่ในกรอบนี้ครับเดี๋ยวอานิสงส์ของเงินบาทจะช่วยพาขึ้นไปเอง นะครับอันนี้ก็จะเป็นมุมมองสำหรับทองคำของเราวันนี้ครับใครที่ชอบบทวิเคราะห์ของเรานะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ว่ามีคลิปใหม่บทวิเคราะห์ใหม่จะได้ติดตามกันได้ทันนะครับแล้วก็ใครที่ฟังบทวิเคราะห์แล้วมีคำถามมีข้อสงสัยหรือสนใจอยากเข้ามาแลกเปลี่ยนมุมมองบทวิเคราะห์กับเรานะครับก็สามารถแอดไลน์แอดที่อยู่ด้านล่างหน้าจอกันเข้ามาได้นะครับบนหน้าเมนูไลน์จะมีหัวข้อ ในส่วนของการสมัครบัญชีนะครับก็สามารถกดสมัครเปิดบัญชีกันได้นะครับหรือว่าใครที่เข้ากลุ่มนะครับก็แอดไลน์แอดเข้ามาแล้วเนี่ยก็ แจ้งเจ้าหน้าที่ของเรากันได้นะครับหรือลิงก์ใต้วิดีโอก็สามารถกดลิงก์จากใต้วิดีโอเข้ามากันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมครับการเปิดบัญชีกับเราก็เป็นการสนับสนุนให้เรากันด้วยนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลากันไปก่อนครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในบทวิเคราะห์หน้า นะครับหรืออัปเดตเพิ่มเติมกันในกลุ่มครับขอบคุณครับ